ครับสำหรับใครที่กำลังมองหากระบะยกสูงเกียร์ธรรมดา XLT สี่ประตูคันนี้นะครับ เจอแล้วนะครับที่นี่ สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะนำมาแนะนำนะครับ เป็นรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูง XLT ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เป็นราคาที่รวมแพ็กเกจเทคโนโลยีช่วยในการขับขี่เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่าด้วยรุ่น XLT เกียร์แมนนวลคันนี้ที่มีบวกแพ็กเกจขึ้นไปเนี่ย ตัวรถน่าสนใจแค่ไหน แล้วก็ตอนนี้มีจัดแคมเปญพิเศษอะไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปชมกันครับ ครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูง XLT นะครับ เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด สำหรับคันนี้เป็นรุ่นที่มีการบวกแพ็กเกจระบบความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ด้านหน้านะครับสำหรับรุ่น XLT ก็จะมีเส้นคาดโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหรา รวมถึงตัวโลโก้ตัวโลโก้ฟอร์ดด้วย และด้านหลังเป็นกระจังสีดำนะครับ ขนาดใหญ่ ตัวไฟมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เป็น Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C นะครับ หลอดไฟที่ให้มาก็จะเป็น แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาวมาพร้อมกับระบบเปิดและปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกพร้อมนะครับ พร้อมเส้นคาดโครเมียม ตัวบริเวณกันชนได้เซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้ามาพร้อมนะครับ ปกติรุ่น XLT จะยังไม่มีสำหรับคันนี้เป็นรุ่นที่เพิ่มแพ็กเกจความปลอดภัยเพิ่มขึ้นมาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์เพิ่มเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ด้านข้างได้คิ้วล้อแบบแนบขนาด สาม นิ้วนะครับ สีดำด้าน รับกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอย ลาย หก ก้าน ภายในก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี แล้วก็เป็นจานเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนด้วย สำหรับยางที่ให้นะครับก็จะเป็นสเปค สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ด้านข้างมีเส้นคาดโครเมียมสำหรับตัว คีบระบายความร้อนด้านข้างนะครับระบุคำว่าเทอร์โบ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมีระบบปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วย ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับที่กระจกบังลมหน้าก็จะมีกล้องตัวหนึ่งนะครับสำหรับตรวจจับเลนถนน คันนี้มีระบบเลนป้องกันการออกนอกเลนเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย มีบันไดข้างมาจากโรงงานพร้อมนะครับเป็นสีดำออกแบบมีร่องระบายน้ำให้ป้องกันการลื่นแล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายด้วย มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับมีระบบ Smart Entry มาพร้อมนะครับ เพียงแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถเราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลยนะครับแล้วก็ทัชแพ็กตรงนี้เพื่อเป็นการล็อกประตูได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องหยิบกุญแจออกมานะครับขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถ สำหรับด้านท้ายนะครับ ท้ายกระบะจะมีขอบสีดำให้นะครับเป็นขอบท้ายกระบะ แล้วก็มีตัวร่องสำหรับ ยึดจับหรือยึดติดต่างๆได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องเจาะตัวถังตัวรถ ออกแบบมาพร้อมนะครับ มีบันไดเหยียบขึ้นหยิบสัมภาระจากท้ายรถด้วยทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ท้ายกระบะได้กันชนท้ายจากโรงงานพร้อมพร้อมเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านท้าย นอกเหนือจากตัวเซ็นเซอร์ที่เป็นสัญญาณเสียงแล้วเนี่ยตัวโลโก้กลางก็จะมีตัวกล้องช่วยถอยจอดให้ด้วยเป็นภาพสีภาพจะไปปรากฏที่จอกลาง มีไฟเบรกดวงที่สามพร้อมนะครับ ให้ความหรูหราในการใช้งานแล้วก็แสงสว่างชัดเจนในเวลากลางคืนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนด้วย ท้ายกระบะจะกว้างและลึกนะครับ ถ้าเทียบกับคู่แข่งอื่นๆ คันนี้ยังไม่ได้ใส่ liner เดี๋ยวออกรถเพิ่มเติมยังไงก็มีเพิ่มเติมตัว liner ให้อีกต่างหากนะครับ สำหรับภายในรถนะครับเป็นเบาะผ้านะครับเนื้อละเอียดไม่เก็บฝุ่นนะครับแล้วก็ตัวเบาะจะเป็นทรงสปอร์ตโอบกระชับ คอนโซลมีการตกแต่งคอนโซลสีเทาให้นะครับและตัวแอร์ก็จะมีการตกแต่ง piano black นะครับ พร้อม โครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราในห้องโดยสารนะครับ มี push start มาพร้อม ไฟหน้าอัตโนมัติใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับระบบความปลอดภัยครบครันนะครับมี multifunction ที่พวงมาลัยครบไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ ฝั่งซ้ายมือ ก็จะมีทั้งตัว lane keeping นะครับ ป้องกันการออกนอกเลนกรณีที่เราเปิดระบบไว้เนี่ย ถ้าเราออกนอกเลนโดยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะฮะพวงมาลัยจะดึงกลับแล้วก็สั่นเตือนให้ด้วยนะครับ มีระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control นะครับ ระบบรักษาความเร็วคงที่ในกรณีที่เราขับทางตรงไกลๆยาวๆ ก็สามารถกดตัวนี้เพื่อให้เป็นการรักษาความเร็วของตัวรถได้นะครับ โดยที่เราสามารถเลือกตำแหน่งบวกหรือลบเป็นการเพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้นะครับ มี Limit Control นะครับ ตั้งความเร็วนะครับกรณีที่เราตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อย เราเหยียบมิดคันเร่งยังไงก็วิ่งได้แค่ หนึ่งร้อย นะครับสำหรับด้านล่างก็จะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ ตำแหน่งฝั่งขวามือนะครับ ก็จะมีปุ่ม control เกี่ยวกับตัวหน้าจอเรือนไมล์เราสามารถเซตตั้งค่าดูระบบการสิ้นเปลืองได้นะครับ ที่หน้าจอ และด้านล่างก็จะเป็นรับสายโทรเข้าโทรออก แล้วก็เลื่อนหาเมนูฟังก์ชันของตัววิทยุนะครับ ตัวจอเรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นจอสีขนาดใหญ่นะครับ แปด นิ้ว เมนูภาษาไทยนะครับ และจอกลางนะครับ ก็จะเป็นขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยเช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบจอทัชสกรีน เราสามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Ford Plus เพื่อสั่งงานล็อกรถได้นะครับสำหรับเกียร์ธรรมดา และยังหาตำแหน่งของตัวรถได้ และยังเชื่อมต่อพวก Apple CarPlay Android Auto ได้หมดนะครับ ด้านล่างเป็น Air Auto นะครับ ไม่ถนัดกดปุ่มก็กดที่ Touchpad หน้าจอได้เลยนะครับขยับลงมาก็จะมีจุดชาร์จไฟมีทั้ง Wireless Charge แล้วก็ช่องต่อชาร์จไฟเป็นแบบ ยู เอส บี และ ยู เอส บี ซี นะครับ ระบบความปลอดภัยครบครันนะครับสำหรับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี นะครับ มีโหมดการขับขี่ถึง สี่ โหมด และยังมีระบบป้องกันการพลิกคว่ำด้วยนะครับ ครับสำหรับระบบความปลอดภัยรุ่นนี้นะครับ ก็จะมี แอร์แบ็กถึง หก ใบนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้า สอง จุด ด้านข้าง สอง จุด และม่านนิรภัยอีก สอง จุดนะครับ และยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยในกรณีที่เราเชื่อมต่อวิทยุกับโทรศัพท์ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ระบบจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้โดยอัตโนมัตินะครับ ตัวกุญแจมีระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer ด้วย กระจกด้านบนนะครับ หลังกระจกจะมีตัวช่องต่อ ยู เอส บี นะครับสำหรับเชื่อมต่อกรณีที่ลูกค้าติดตั้งตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้าก็สามารถเสียบสายชาร์จที่ตำแหน่งบริเวณนี้ได้เลย ไม่ต้องเดินสายยาวนะครับ ตำแหน่งฝั่งประตูนะครับ ด้านคนขับก็จะเป็นแบบ soft case นะครับ เป็นระบบแบบนิ่มทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนและด้านล่าง เดินตะเข็บด้ายสีเงินให้นะครับ มีการตกแต่งสีเงินสำหรับที่เปิดประตู แล้วก็ที่เปิดประตูออกแบบเป็นอ่าเป็นแบบคันโยกตัวนี้นะครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ซ่อนเป็นอย่างดีเรียบร้อย กระจกไฟฟ้าสี่ชิ้นนะครับ คู่หน้าจะเป็นแบบ One Touch มี Central Lock พร้อมนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีช่องปรับอากาศให้นะครับสำหรับที่นั่งตอนสองแล้วก็มีจุดชาร์จไฟด้านล่างให้ ใต้เบาะจะเป็นกล่องเก็บของนะครับ ซ่อนของ แม่แรงจะอยู่หลังเบาะนะครับ และบล็อกถอดน็อตล้อจะอยู่ใต้เบาะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรุ่นกระบะ สี่ ประตูยกสูง XLT เกียร์ธรรมดากับแพ็กเกจที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ P R A S I T ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญโทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนมีคนรู้จักสนใจอยากออกรถฟอร์ดหรืออยากเป็นเจ้าของรถฟอร์ดก็แนะนำมาจองและออกรถกับผมได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดค่าแนะนำให้เป็นพิเศษ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำหรือว่าแคมเปญไหนเด็ดๆโดนๆผมก็จะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สำหรับรุ่น สี่ ประตู XLT เกียร์ธรรมดาพร้อมระบบความปลอดภัยเพิ่มเติมคันนี้นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ ส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือเลือกรับเป็นดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง ห้า ปี พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ หรือ มีโครงการออกรถอยู่แล้วนะครับ อยากใช้รถช่วงปลายปีนะครับ หรือว่าก่อนปีใหม่ก็รีบตัดสินใจได้เลย คันนี้เหลือคันสุดท้ายแล้วนะครับ โปรโมชั่นพิเศษส่วนลดจุกๆนะครับนำไปเป็นเงินดาวน์ทั้งก้อนก็ได้ หรือนำไปเป็นส่วนลดของราคารถก็ได้นะครับ